กดแล้วนะ นั่นตัวอะไรวะนั่น มันคงไม่ใช่ได้คิดใช่ไหม อะไรเนี่ย เอาลงมาแล้ว เดี๋ยวที่เราทำอะไรได้ มีหมวดกลางคืนด้วยโอ้โหหันกลับเลยจ้ะ หันหลังกลับให้ไว รู้ กูรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูเข้าไป กลับไปเดี๋ยวนี้ กลับไป ต้องหันหลังกลับไป อย่าได้หันกลับ อย่าได้หันเข้าไป กลับ กลับสิ โอเค หันหลังมากลับไม่ได้ละ อีกน่าจะเป็นแผนที่มั้ง แผนที่ลงบะ อะ ทำไมมุมกล้องมัน โอเค แบตมีจำกัดด้วย ผมไม่ถนัดเลยมุมกล้องเนี้ย โอเค ไม่มีอะไร มีอะไรก็เดินตามทางก่อนแล้วกัน ว่าแต่ทำไมกูต้องมาเดินเท้าอยู่ตรงนี้วะ โอเค มีรูปปั้น และตรงหน้านั่นก็ ฮ่าฮ่า ไม่ต้องสืบเลยว่าอะไร ขึ้นไงก่อน ขึ้นไงก่อนท่าน เอา ทางเข้าอยู่ไหนก่อน เกลียดมุมกล้อง เกลียดการเลื่อน เอา ให้กูเข้าไปสิ แล้วกูจะเข้าไปยังไงล่ะ ในเมื่อกูเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ฉันฉันก็เกลียดเลยมุมกล้องแบบนี้ เกลียดมาก ทางเข้าอยู่ไหนก่อนดีกว่าเออใช่ทางเข้าอยู่ไหนก่อน ทางนี้ใช่ไหม ให้กูเข้าไปเซ อ่ะปีนปีนปีน อ่ะปีนได้ไหมไม่ได้ สรุปคือกูทำอะไรเนี่ย กูมาทำอะไรที่แบบนี้ ยืนรอความตายอย่างงี้เหรอ โอ้ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลยโว้ย โอเคตรงนี้น่าจะเป็นกำแพง ยังมีตัวเฮี้ยอะไรมาให้อยู่ก็พอ หาทางเข้ายังหาไม่เจอเลย นี่กูไปเล่นเกมผีหรือกูไปหลงทางวะเนี่ย เฮ้ เฮ้ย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 หมายความว่าอะไรเมื่อกี้มันเฮียอะไรนั่นน่ะ เมื่อกี้มันคือเฮียอะไร เมื่อกี้คือเชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ เชี่ยอะไรวะนั่นเป็ดอะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยล่นเลยมึง ถอยล่นให้ไกลเฮีย ถอยล่นให้ไกลเลยแม่งแม่งเฮ้ยตกใจหมดไอ้สัส ตัวห่าอะไรวะนั่นน่ะ โอเค สัก อีกาเวตอนไรยังหยุดร้องดิ หยุด หยุดร้องไอ้แสบหลงทางกันเนี่ย อ่ะโลกแล้วเนี่ยโลกแล้วโลกละหนึ่ง โลกละหนึ่ง เข้าไปได้ไหมไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยฮะ โอเค ไม่คิดเยอะแล้วเกมลดราคาสองบาทใน Play Store เชี่ย มันเห็นเราไหมนั่นน่ะ มันเห็นเราใช่ไหมนั่นน่ะ ใช่ป่ะ เหมือนมันเดินเข้ามาเลย ถอยห่างหน่อย โอเค เหมือนมึงจะเห็นกู แต่กูก็ทำมึงไม่ได้นะฮะ อ่ะ ถ้าเข้าไปให้มันฆ่า ถ้าผมเข้าไปให้มันฆ่า มันจะเป็นยังไงไหม ผมจะตุยไหม แค่นั้นแหละ เดี๋ยวดิ ขอดูหน้ามันชัดๆเลยดิ อ๋อ เข้าเข้าใกล้จะเป็นสีแดง แปลว่าโอเค ถ้าสีแดงแปลว่าขีดอันตราย ฮ่า มึงติดต้นไม้เหรอ <laughs> มึงติดต้นไม้ ควายเอ้ย มึงติดต้นไม้ แม่ กูก็ดุ้งตั้งนาน เสือกติดต้นไม้ ฮ่า มึงติดต้นไม้ ควาย ง้อ มึงมันง้ออีเวน เออ มึงโง่ มึงมันโง่ไอ้เหี้ย เชี่ย เชี่ย เขาไกลไป ไกลไปไม่ดี ไอ้เหี้ย มึงติดต้นไม้ มึงติดต้นไม้ มึงติด โอเค กูขอโทษที่กูด่ามึงว่าโง่ ผมขอโทษที่ผมด่าพี่ว่าโง่ <laughs> อ่ะ ผมจะลองเข้าไปให้ เข้าไปให้มันฆ่า จะดีไหม ดีไหม ไม่ดีอ่ะ ไม่ดีอย่างแรง วิ่งเดินมันติดอ่ะ ดูโง่มัน เฮ้ย มึงโง่อ่ะ โง่อ่ะ เออ ผีโง่ธรรมดาเลย โอเค ไม่ดีแล้ว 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 เอาไงดีอยู่เนี่ย ถอยออกเลยว่ะ ไป ยอมมอบก็ได้ มา ซะที่ไหนล่ะ อ่ะ ผมจะรอให้มันเข้าไปฆ่าเลย อ่ะ จะตุยไหมอ่ะ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยดิ เนี่ยนะ เนี่ยนะบี โอเค เชื่อแล้วเกมราคา ว่าอยู่ทำไมมันลดราคา เออช่างเถอะ แล้วก็มันก็ดีแหละ แต่มันผีไม่โง่ เออผีมันโง่มาก ผีมันโง่โคตรๆเลย มา อ่ะ หา อะไรของมึงเนี่ย นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย คือเฮียอะไร กูถามจริงคือเฮียอะไร คือเชี่ยอะไรกูอยาก คือห่าอะไรกันแน่เนี่ยอยากรู้ อ่า ตอนนี้กำแพงรู้แล้ว สรุปคืออะไรกันแน่ งงไปแล้ว อ่ะ ตอนเนี้ยงงไปแล้ว งงทุกอย่างเลย เครื่องหมายคำถามตัวใหญ่กำลังขึ้นอยู่บนกระบาลตอนเนี้ย
One hour later.
ไป หันกลับกันเถิด กลับบ้านสิฮะ อยู่ทำไม